จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันโคตรเพี้ยนเลย
สวัสดีครับผมเพียวรีพายนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงแกะกล่องของใหม่ <laughs> ดีใจที่มีของเล่นใหม่แล้วนะผม อันดับแรกนะก็ขอบคุณไปทาง MAONO ด้วยนะครับผมที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เลย นี่ ยุคนี้นะฮะดีเจนะฮะไลฟ์สดสตรีมเมอร์ทั้งหลายต้องมีแล้ว นี่คือ MAONO Caster Lite นะครับ รุ่น AU AM สองร้อย S หนึ่ง ด้วยนะ อ๋อ ซึ่งตัวนี้มันเป็น Starter Bundle นะครับผม มันจะมีไมโครโฟนมาให้พร้อมกับ Soundcard เลย Soundcard ตัวนี้มันคืออะไรทำงานอะไรยังไงนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วใช่ไหม เราจะเป็น ดี เจ Camfrog เมื่อก่อนเราจะใช้โปรแกรม Broadcast ในการเปิดเพลง run เพลง หรือว่าโหลดเพลงเก็บไว้ แล้วก็มีปุ่มเอฟเฟกอะไรนู่นนั่นที่ดีเจวิทยุอาจจะใช้กันในหลาย ๆ คลื่นนะครับผม แต่ทุกวันนี้มันพัฒนามาเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ทั้งไลฟ์สดได้สตรีมมิ่งเกมก็ได้ หรือว่าจะเป็นคุยกับเพื่อนประชงประชุมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับพานามตัวนี้เป็นตัวแนะนำ product นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับผมปกติทั่วไปมีทั้งภาษาจีน ภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นนะในกล่องเขาก็จะมีตัวนี้นะครับผมเจ้า MAONO Caster Lite นะ AU-AM สองร้อย หนึ่งตัว ฟองน้ำสำหรับไมโครโฟนนะฮะ คือมันกันเสียงเพอเพอเพออย่างนี้ได้นะฟองน้ำ แล้วก็มีหูฟังมาให้ด้วยนะครับ มีสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ ที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยง ไม่ต้องใช้ Phantom สี่สิบแปด นั่นแหละ ไมโครโฟนนะครับผมพร้อมขาตั้งมาให้ด้วยนะฮะ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผม สายที่ให้มาก็จะเป็น ที อาร์ อาร์ เอส สอง เส้นนะครับผม ที อาร์ เอส ก็คือสายที่มันมีขีดสีดำสามขีดอะแต่ถ้าเป็น ที อาร์ เอส เนี่ยจะมีแค่ สอง ขีดดำเท่านั้นนะฮะ ให้มา สอง เส้น แล้วก็สายที่เป็น ยู เอส บี ก็จะเป็น Type C ด้านหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี เอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันใช้งานยังไง เจ้า AU-AM สองร้อย ตัวนี้นะฮะผมมาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลากหลายเลยทีเดียวนะฮะ มีทั้งภาคของมิกเซอร์นะครับผมที่เป็นฟังก์ชันของ low mid high ที่เอาไว้ปรับเสียงไมโครโฟนของเรานะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น volume ของไมโครโฟนอ่าเอาไว้ปรับระดับเสียงดัง ฝั่งนี้ก็จะเป็น music นะครับผมก็คือสามารถใส่เพลงจากภายนอกเข้ามาได้ด้วยอ่าในนี้ของว่าเป็นภาคของเอฟเฟกต่างๆนะฮะ ก็คือมี Echo กับ Monitor ที่ให้เราฟังแบบ real time เลย ตรงนี้ก็เป็นโหมดที่ให้เราเลือกนะครับผมมีทั้งเอฟเฟกทั้ง Pitch Bend ทั้ง Music Only แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสำคัญไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะฮะ เรามาดู port ที่เขาให้มาก่อน port ด้านบนที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับผมหลาย port เลยทีเดียวนะครับผมมีทั้ง ยู เอส บี-C ก็คือสายชาร์จแบตหรือว่า สายที่ต่อเข้าคอมเพื่อที่จะเป็น interface ได้นะครับ ตัวนี้เป็น interface ได้ด้วยเออช่องแรกก็จะเป็น output หนึ่ง output สอง output สาม output สี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็น output หลักเลยนะครับผม เท่ากับว่าสามารถไลฟ์สดพร้อมกันได้ถึง สาม เครื่องเลยทีเดียว output ตรงกลางตรงนี้นะครับผม สามารถต่อออกลำโพงต่อออกอะไรอย่างนี้ได้ เพื่อให้แบบคนข้างนอกได้ยินนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Music Input ก็คือสามารถเอาเสียงอื่นๆต่างๆ จากภายนอกเข้ามาข้างในได้เพื่อที่จะทำการไลฟ์สดได้ ส่วนช่อง Headset ตรงนี้นะฮะผมก็จะสามารถต่อหูฟังนะครับเพื่อที่จะฟังเสียงที่เราพูดเสียง on air นะฮะแบบ real time เลยทีเดียว delay แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องเสียบไมค์ตัวที่ หนึ่ง ไมค์ตัวที่สองอ่ะก็อย่างที่บอกนะฮะตัวนี้มันเป็น portable ใช่ไหมแบบพกพาได้ ฉะนั้นเขาบอกว่ามีแบตเตอรี่ในตัวก็คือปุ่มเปิดปิดตรงนี้ กดค้างปั๊บอ่ะมีไฟขึ้นสวยงาม แล้วก็มีบลูทูธให้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับมีบลูทูธกับมือถือด้วย เดี๋ยวผมจะลองใช้ ตัวนี้เสียบไมค์ก่อนดีกว่า เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับผมเป็นเสียงมาจากเจ้า MAONO au-am สองร้อย ตัวนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะเป็นไมโครโฟน volume นะฮะก็คือถ้าเรายิ่งเปิดสุดเงี้ยไมค์ตัวนี้ก็จะรับเสียงสุด ถ้าเราเบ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 าปึ๊บ เปิดมาปึ๊บอ่าปึ๊บเปิดเปิดโอเคเราค่อยเพิ่งได้ยินแล้วอ่าเป็นไงส่วนตัวนี้นะฮะมอนิเตอร์เราก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะฟังเสียงของตัวเองว่าคนที่เขาดูเราอยู่เนี้ยเขาได้ยินแบบไหน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเป็น part ของ Echo อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเปิดฟัง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะสนใจเข้ามาปิดทองฝังลูกชิ้นปิ้งแฮ่ไม่ใช่นะครับผมในช่วงของปุ่มโหมดนะฮะตรงนี้จะเป็นโหมดเอฟเฟกก็คือเสียง original ธรรมดาเลยอ่าเมื่อกี้มันเปิด noise cancelling อยู่ noise cancelling คืออะไร noise cancelling คือมันจะตรวจจับเสียงรบกวนเสียง เสียงอะไรเงี้ยมันจะลบออกให้เหลือน้อยที่สุดนะฮะโหมดแรกก็ก็คือโหมดเอฟเฟกนะครับผมตัวนี้จะเป็นเสียงธรรมดา ถ้ากดอีกทีนึง สีเขียวก็จะเป็นโหมดป๊อปนะครับผมเสียงมันก็จะดูแบบนุ่มขึ้นมานิดนึง สีน้ำเงินนะฮะก็จะเป็นโหมด เอ็ม ซี นะครับผมเป็นไงนะฮะเสียงเหมือนกับ เอ็ม ซี ป่ะแบบว่าทุกท่านที่เดินผ่านมาผ่านมาลองเข้ามาชิมกันได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำผลิตภัณฑ์จากกีโต้นะครับเป็นน้ำด่างสะอาดนะครับผมโรงกลั่นโดยโรงกลั่นของเราเองนะฮะอ่ะสีขาวคือ original เสียงปกติของเราเลยอะในส่วนของ pitch นะครับผม pitch เนี่ย
ก็จะเป็นเอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ไม่ได้ดัดเสียงนะกาลครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมขึ้นป ห้า ได้เจอกับครูสาวสวยครูชื่อว่าสนา อันนี้ก็คือจะออกเสียงแหลมนิดนึงนะเป็นเสียงเหมือนกับผู้หญิง ต่อให้เราจะพยายามทำเสียงใหญ่ยังไง มันก็จะบีบไม่เล็กนะฮะ สวัสดี สวัสดีมันเหมือนเสียงของผู้หญิงที่พยายามจะทำเสียงผู้ชายนะครับสวัสดีนะ ต่อไปดีกว่านะครับผม
เมลนะฮะอันนี้เป็นเสียงผู้ชายโหเสียงยังหล่ออ่ะสวัสดีครับผมเอ่ออมรเทพนะฮะผมเทวริพายนะครับผมทำไมต้องแจ็คเสียงมันก็หล่ออยู่แล้วครับเดี๋ยวลองฟังเสียงทุเรศทุเรศดูนะฮะ สวัสดีครับผม มันก็ยังหล่ออยู่เอ้ยเหมือนนักพากย์เลยว่า แกนะ ฉันมาบอกว่า เอ่ออันเนี้ย MAONO ตัวเนี้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะ โอ้โหยังกับนักพากย์พันธมิตรมาเองอะ ต่อไปนะ
Baby เป็นเสียงเด็กนะคะสีน้ำเงินเป็นเสียงเด็กป๊าป๊าครับหนูอยากกินข้าว I want to eat เสียงเด็กหน้าแบบหน้าตบกะโหลกมากเลย
Robot อันนี้ก็เสียง I am Optimus Prime I beginning
Before time in the beginning.
beginning โอ้โห สุดยอดเลยนะ อันนี้ก็เป็นเสียงหุ่นยนต์นะครับผม
ถ้าเราต้องการที่จะกลับมาปุ่มเดิมนะก็คือ
เอฟเฟกปุ่มเอฟเฟกกับปุ่ม pitch เนี่ยไม่สามารถใช้ด้วยกันได้แล้ว มันต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ในส่วนต่อไปนะฮะเป็นของ Music Only ก็คือเป็นแบบคาราโอเกะอะไรพวกนี้นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเปิดเพลงเข้ามาแล้วก็มีไฟล์คาราโอเกะแยกซ้ายขวาต่างหากใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ อันนี้คือเปิดเพลงเต็มเข้ามาเลยปามแล้วพอกดตัวนี้ปุ๊บมันจะตัดเสียงช่วงของที่เป็นเสียงร้องออก เหลือแค่เสียงดนตรี ส่วน Denoise เนี่ยคือ Noise Cancelling นะครับผม เป็นปุ่มที่แบบอย่างที่บอกไปนะฮะว่ากดไปแล้วปุ๊บได้ยินเสียงลมปะเสียงลมโคตรดัง แต่พอกดปุ๊บ on ตัดแล้วนะฮะ Sidechain นะฮะผม sidechain ก็คือเป็นโหมดดีเจคล้ายๆโหมดดีเจตัวนี้นะฮะ พอเวลาเราพูดอะเพลงมันจะเบาลงเองแบบอัตโนมัติ ตัวนี้เหมาะมากชอบมากนะครับตัวนี้ และที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้มีโหมด Auto Tune ด้วยนะ อยากจะเป็นยังโอมถ้าตัวนี้เป็น key A major นะฮะเราก็จะร้องเพลง A major เพลงจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันโคตรเพี้ยนเลย <laughs> แต่ถ้าจะปิดทางที่อิเล็กตรอนนะฮะ เราติดตั้งอะไรอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมกำลัง test เจ้า Soundcard MAONO Caster Lite นะ
ไม่ no no สำเนียงมันไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรอะไร
มันเรียกคริสตอนโอเค
เป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมทุกคนนี่ MAONO Caster Lite คือตอนนี้เอาตัวมันเอาเอาตัว product มาโชว์ไม่ได้ เพราะว่า
ใช้อยู่ใช้อยู่
มันใช้อยู่
ลองอยู่
นะก็คือเสียงก้องๆเสียงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้เพราะเพราะนักร้องนะ คือเพราะเพราะตัวนี้เลย
พอพอเพราะตัวนี้เลยนักร้องคือเอาใครมาร้องก็เพราะ
ใช่
คือตัวเนี้ยมันใช้ไมค์ได้สอง channel
อ่า
เสียบไมค์ได้สองตัวพร้อมกันเลย แล้วก็ตัวเนี้ยมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมาก
อ่า ใช่เนี่ยชอบชอบตรงเอฟเฟกต์เนี่ย
อ่าส่วนตัวเนี้ย อ่ะเอฟเฟกต์ตัวนี้จะมีมาให้ default จากโรงงานคือ แปด ตัว
อือหือ
อันแรกคือ opening กดไปเลยปุ๊บ
yeah
แบบเปิดตัว
yeah yeah
คือมึงไม่สนุกกับกูเลยเหรอ
yo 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 yo
อ๋อสนุกอยู่สนุกอยู่
ไม่ มันไม่ได้ยิน <laughs> เสือกโยกตาม
อันที่สองนะก็คือ applause applause คืออะไร
อ่ะ ตบมือ
ตบมือตัวที่สามนะเป็น gunshot
โอ้ ตายตายเลย
ตายอันนี้ตายเลยตายเลย
ยิงมาตรงนี้
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ อ่ะ ไป
มึงไม่ตายอ่ะอันที่สี่คือ laughter นะอันที่ห้านะคืออ่านว่าอะไร
I'm brewing
บอยบอย
บอย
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 มันอ่านว่าบอย
กด
กดปุ๊บ
หมอ
ก็คือเป็นเสียงแบบ fail เนี่ยประมาณนี้นะตัวต่อไปนะครับเป็น อ๋ออีกาแบบมุกแห้งมุกแห้งอ่า
อ่า อ่าอ่าตักมุก
ฮะ
ตักมุก
วันนั้นนะครับผมตั้งแต่ผมตื่นนอนขึ้นมา
เอฟเฟกต์ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ slapping
slapping คือ
ลองกด
กดปุ๊บมันจะดังแบบ
อ่ะ
รีบมา
คุณนึกว่าจะตบเก่งรอเลย
slapping นะฮะคือ
ปั๊บ
ไม่ค่อยสมจริงแบบสมจริงจะเป็นอย่างนี้
อืม อ่ะยังไงยังไง
เดี๋ยว ดังแป๊บอันนี้สมจริงอ่ะเอฟเฟกต์ต่อไปนะฮะเป็น cheer cheering คือแบบ
เย้
อ่าโดนตบแล้วเย
ไม่ไม่โดนตบไม่เย่เจ็บ
้ อ๋อเจ็บเจ็บโหมดต่อไปนะทุกคนเป็นโหมด
เออ
pitch นะฮะ
พีช
pitch ก็คือแบบปรับเสียงมันจะดัดดัดคีย์ดัดคีย์
อ่า อ่าเสียงเสียงเราเสียงเรา
โทนดัดโทนใช่เดี๋ยวอันนี้คือปกตินะ
กด อ่าพอกดปุ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป pitch มาเอฟเฟกก่อน
อ่าเอฟเฟกคือ
เอฟเฟกเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่สี่ตัวตัวนี้เป็นโหมด pro นะฮะทำให้เสียงแบบนุ่มลึกเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้
อ่าเสียงเพราะจริง
ใช่
เสียงเพราะจริง
สีเขียว
ฮัลโหลฮัลโหล
จะแนวป๊อปป๊อปหน่อยคือเสียงจะแบบแข็งขึ้นมานิดนึงอ่าสำหรับเราเป็นป๊อปนะฮะกดอีกปุ๊บ
อ่า อ่าใช่ใช่
เอ็มซีอันนี้ก็คือเสียงแบบอ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะท่านใดที่น่าสนใจนะครับผมเชิญเข้ามาบูธเราได้นะฮะเสียงแบบเชิญชวนเชิญชวนอะไรอย่างนี้นะ
อ่า เสียงนุ่มๆนวลหน่อยอ่า อ่าโอเค
original นี่คือเสียงปกติเลยอันนี้เสียงปกติเลย
ฮัลโหลเสียงเราเลยอ่าเสียงปกติ อ่าโอเค
ก็คือไม่มีวุ้งวุ้งต่อให้เราเพิ่ม Echo มันก็ไม่วุ้ง
ฮัลโหลไม่วุ้ง
ไม่วุ้งนะเพราะว่ามันเป็นเสียง original
เย่
ต่อไปนะเป็นโหมด pitch
ฮัลโหล อะไรที่เป็นเสียงไม้นะคะ มันจะออกมาเป็นเสียงแบบนี้ทุกอย่าง อ๋อ อันนี้คือเสียงของผู้หญิงนะเดี๋ยวเรากดอีกทีหนึ่ง
เหรอ
อันนี้เสียงผู้ชาย
หนุ่ม
ยังหล่อเลย
โอ้ตายผมเลย
สวัสดีครับเราไม่ต้องดัดเราไม่ต้องดัดก็ได้
ใช่ปกติมันจะมันจะแมนนี่เอง
ปกติเลยปกติใช่เสียงต่อไป
เสียงเด็กเสียงเด็กเฮ้ยมันมีคลิปหนึ่งมันเก่าแล้วอ่าเก่าแล้วที่เขาเคยบอกว่า
Robot เสียงสวัสดี I am Iron Man the Hulk
อ่าต้องกลับมาเอฟเฟกต์
อ๋อกลับมาเสียงเดิมก็คือต้องกดปุ่มเอฟเฟกต์
อ่า อ่าใช่ดี
ปุ่มต่อไปคือ Music Only
อืม
Music Only เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง
อ่าโอเค โอเค
นะประมาณนี้
ดีนะคือแบบ F แถมเอฟเฟกต์มาแบบอลังการมากเอออันนี้ซื้อคือซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
คือมันมันใช้ได้ใช้ได้เยอะ Lazada เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป
มามามาฟังเพลง
มาฟังเพลงต่อดีกว่าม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 า
มีใครขอเพลงอะไรไหมมีใครขอเพลงอะไรไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงอะไรนะต่อไปก็เป็นเพลงลูกอมนะฮะ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉัน
ขอโทษขอโทษ
ให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
อ่ะก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับผมกับ MAONO Caster Lite
รุ่น เอ ยู เอ เอ็ม สองร้อย
ก็ตัวนี้จะเป็น Starter Bundle อ่ามาพร้อมกับไมโครโฟนนะครับ สนุกสนานกันไปเลยนะฮะผมเราสามารถที่จะเอาเสียงจากภายนอกเข้ามาได้ โฮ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  ก็ขอบคุณ MAONO ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้ในสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่คือเบื้องหลังนะฮะการไลฟ์สดของเราเมื่อกี้นี่มือกลองนะฮะมือกีตาร์ไอ้นักร้องกลับกลับไปแล้วนะแล้วก็เหลือนี่กับตาลนะคอยกดกล้องให้ตรงนี้นะฮะอุปกรณ์อะไรต่างๆนานานี่คือพระเอกของเรานะฮะเดี๋ยวมาดูพระเอกดีกว่าอย่างที่บอกไปเราได้เล่นเอฟเฟกต์หมดครบทุกเสียงเลยนะอย่างเนี้ยเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็เป็นโหมดต่างๆนะฮะนี่เอฟเฟกต์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เมยเราได้เห็นศักยภาพของตัวนี้ไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบอย่าลืมกด subscribe Like Share ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย